สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับวันนี้ก็มาเจอกันอีกนะครับกับร้านป.เกษตรรุ่งเรืองนะครับวันนี้ก็มาประเด็นคุยเรื่องสายพ่นนะครับสายพ่น นะครับ ให้ดูเนื้องานนะครับของเราจะเป็นถ้าเป็นสี เทาคาดเหลืองนะครับตัวนี้จะเน้น ในเรื่องของการฉีดพ่นที่ปั๊มนะครับแรงดันเยอะๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจำพวกคาแคร์เปิด ล้างอัดฉีดนะครับ ที่ต้องการสายระยะ 20-30 เมตรเราตัดให้หมดนะครับ 20-30 เมตรนะครับแล้วมาดูนะครับอีกตัวนะครับที่ ถือว่าเป็นตำนานเหมือนกันนะครับตัวนี้ก็จะเป็นนะครับสาย สีน้ำเงินนะครับสีน้ำเงินแต่แรงดันจะอยู่ที่320กิโลกรัมต่อตารางเซนติเมตรนะครับตัวนี้ก็จะเป็นของ ซาจระเข้นะครับอันนี้ก็ถือว่างานดีงานผ่านเหมือนกันนะครับเพราะว่าผ่านการทดสอบมาเป็น10 ปีนะครับการมาเป็น10 ปีนะครับก็สามารถทางร้านยืนยันคุณภาพได้ว่าสุดนะครับสุดจริงๆนะครับ แต่ที่ถ้าเป็นพระเอกสุดนะครับของทางร้านนะครับก็จะเป็นตัวนี้นะครับ มาดูง่ายๆนะครับเอาดูตัวนี้ดีกว่าตัดแบบเฉียงแนวเฉียงมาดูนะครับเราดูนะครับ อันนี้ทนแรงดันจริงๆนะครับยืดหยุ่นได้สูงนะครับเพราะว่าการตักได้แบบมาตรฐานนะครับ มาตรฐานนะครับดูนะครับดูเกรดดูงานเอาเองตัวนี้จะเป็น350กิโลกรัมต่อตารางเซนติเมตรนะครับ5ดาวนะครับ ถือว่าเป็น5ดาวนะครับสุดยอดจริงๆนะครับสายตัวนี้นะครับรถเหยียบนะครับรถเหยียบในขณะที่แรงดันน้ำอยู่ภายใน80บาร์ ถึง100บาร์นะครับไม่สะทกสะท้านนะครับอันนี้เราจะไม่พูดถึงเรื่องบาร์นะครับเราจะพูดถึงเรื่องแรงกดนะครับแรงกดทับนะครับหรือแรงอัดนะครับในขณะที่น้ำอยู่ภายในสายนะครับน้ำอยู่ภายในสายถ้าเกิดแรงดันน้ำหนัก350กิโลกรัมนะครับต่อตารางเซนติเมตรสามารถรับหนักได้นะครับรับแรงดันได้นะครับ ไม่ปะทุไม่แตกนะครับทนมากนะครับตัวนี้ส่วนมากก็จะมีปัญหาท่อนหัวเวลาจ้ำสายนะครับมันจะ ที่เจอหลายๆเคสก็จะเป็น มันจะปริที่หัวนะครับเพราะว่าบางทีปลอกย้ำมันตัวที่เป็นทองเหลืองครับมันจะปิดไม่แน่นนะครับเดี๋ยวผมจะหยิบให้ดูนะครับครับ นี่ก็เป็นตัวนี้นะครับที่ผมบอกว่ามันจะหลุดที่ปลอกนะครับส่วนมากก็ถ้าเป็นของ ตัว350กิโลกรัมต่อตารางเซนติเมตรนะครับก็จะเป็นหลุดที่ด้านหัวด้านนี้นะครับมันจะน้ำจะหลุดมาทางนี้นะครับส่วนมากแต่ถ้าสายนะครับเปอร์เซ็นต์น้อยมากนะครับที่เจอแตกนะครับเพราะว่าบางทีมันจะ ลูกค้าเอาไปเสียดสีนะครับลากไปลากมาลากไปลากมานะครับแล้วก็ไปเจอกับพื้นดินกิ่งไม้ต้นไม้หรือเศษกระเบื้องเศษดินอะไรก็แล้วแต่นะครับ พอผิวชั้นนอกนะครับผิวชั้นนอกตัวสีเทาๆนะครับเขือรอยตลอกนะครับ ก็จะมีนะครับ ได้ที่สักรองรับเรียบร้อยนะครับรองรับเรียบร้อย นะครับพอผ่านชั้นนั้นไปได้นะครับก็จะเจอ พลาสติกสีแดงนะครับพลาสติกสีแดงก็จะรองรับอยู่อีกนะครับ พอเจอสีแดงก็จะเจอได้อีกครับพอเจอได้ก็จะเจอ ผิวสีเขียวคือชั้นในสุดนะครับแต่ส่วนมากก็จะเป็นไปไม่ได้ที่จะโดนอะไรบาดลึกเกิน เกินกว่าที่จะ แรงดันรับได้นะครับส่วนมากก็รับได้นะครับผมรับได้ผมดูอยู่ครับลูกค้าก็ซื้อกันหลายเจ้าเหมือนกันนะครับก็ติดใจชอบมากนะครับไม่ต้องโฆษณาอะไรมากมายนะครับแต่ก็น้องใหม่ล่าสุดนะครับที่ผมยังไม่ค่อยทำรีวิวก็จะเป็นนะครับ ก็จะเป็นตัวนะครับ5ชั้นนะครับทนแรงดันแต่ว่าตัวนี้จะเป็น320กิโลกรัมต่อตารางเซนติเมตรนะครับตัวนี้ก็เป็น5ดาวเหมือนกันนะครับแต่ตัวนี้ผมเน้น สำหรับฉีดพ่นนะครับถ้าเป็น car care นะครับก็ไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่นะครับไม่ค่อยแนะนำแต่ว่าแล้วแต่ลูกค้าสะดวกนะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่ซื้อนะครับตอนนี้เราจะมีโปรโมชั่นพิเศษสุดนะครับฟรีค่าจัดส่งหมดนะครับฟรีค่าจัดส่งไม่ว่าจะเป็นยกทั้งม้วนยกทั้งโรเก็บนะครับหรือว่าจะเป็นการตัดนะครับตัด ย้ำสาย20 เมตร10 เมตรจำหน่ายขายหมดนะครับก็มาแป๊บเดียวก็เกือบจะหมดอีกแล้วครับรอบนี้ก็สั่งมาไม่ได้ไม่เยอะนะครับสั่งได้ไม่เยอะของเราจะไม่ค่อยสต็อกเยอะนะครับเพราะว่า เอาตามความพึงพอใจของลูกค้าเพราะราคาค่อนข้างจะได้อยู่แต่ว่าคือความทนทานนะครับ แล้วก็แรงดันน้ำพวกนี้ครับมันจะวิ่งได้คล่องวิ่งได้สบายนะครับวิ่งได้ง่ายนะครับเพราะว่ารูน้ำค่อนข้างใหญ่นะครับเมื่อเวลาเจอแรงดันน้ำที่มันขยายนะครับขยายตัวพลาสติกนะครับพลาสติกนะครับเพื่อนๆท่านไหนที่สนใจนะครับดูนะครับ ติดต่อสอบถามมาที่ร้านป.เกษตรรุ่งเรืองได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ